สวัสดีครับ สืบจากพระวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับ รายละเอียดของพระแท้นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยเป็น พระ จากต้นตำรับของทางวัดระฆังแล้วก็ทางวัดบางขุนพรหมเขานะครับ ผมพยายามที่จะ ไปศึกษากับต้นตำรับนะเพื่อที่จะ แยกแยะ ให้ได้นะครับว่าอันไหนคือบางขุนพรหมอันไหนคือวัดระฆัง แล้วก็เปรียบเทียบลักษณะต่างๆนะครับแล้วรวมถึงกรรมวิธี ในการสร้างด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพูด กันถึงเฉพาะลักษณะของพระแท้นะแล้วผมจะให้เพื่อนๆดูจะได้ เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ พยายามรวบรวมเฉพาะพระแท้นะครับ หลังจากที่ผมได้พระชุดนี้มาเนี่ย ผมก็เริ่มศึกษานะครับ ตัดสินใจศึกษาด้วยตัวเองเนี่ยก็เพราะว่า เซียนนั้นไม่มีความแน่นอนนะครับ บางคนบอกแท้บางคนบอกไม่แท้นะก็เลยตัดสินใจต้อง ลงมือด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็อยากจะแนะนำทุกท่านเนี่ย ให้ กล้าศึกษาด้วยตัวเองนะครับ มันจะทำให้เรานั้นเข้าใจ ในเนื้อแท้แก่นแท้ของ phrasomdej มากขึ้นนะครับ ผมจะค่อยๆไล่ ไปทีละองค์นะครับ ในลักษณะของพระแท้นะ ผมไม่มีสคริปต์นะครับก็ถ้านึกอันไหนได้ผมก็จะไล่บอกให้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าการบรรยายเนี่ยมีข้อผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะ นี่ผมจะเริ่มจาก พระยุคต้น หรือว่าเป็นพระ บล็อกแรก ของวัดระฆังเลยนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะ ของศิลปะแบบสุโขทัยนะครับ เป็น ลักษณะของ พระจักรพรรดินะฮะ เนี่ย ตอนที่ได้มา ตอนแรกเลยเนี่ย ลักษณะของพระองค์นี้ เขามีลักษณะสีเข้มนะครับคล้ายๆเหมือนว่า น้ำมัน ภาษาเนื้อพระเนี่ย เขาใส่ไปเยอะมากเลยนะเนื้อละเอียด นะครับแล้วก็บางนะมีลักษณะบางนะครับ แล้วก็มีจุดไข่ปลาเนี่ยบริเวณ ปลายฐานชั้นแรก นะครับทีแรกตอนนี้ผมได้มานั้น ผมมองไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับแล้วก็ไม่มีความรู้เลยนะ ก็มองไม่รู้เรื่องเลยว่า พระมีลักษณะแบบไหนนะครับ แต่พอศึกษาจนแตกฉานแล้วเนี่ยย้อนกลับมาดูเนี่ย องค์นี้ผมล้างไปแล้วแต่ผมแตกฉานแล้วเนี่ยผมย้อนกลับมาดูเนี่ย โอ้โหนี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญเลยนะครับเป็นหลักฐานชั้นดีเลยนะครับถ้าเราไม่ล้างเนี่ยหลักฐานจะอยู่ครบเลยนะครับ เกี่ยวกับคราบกรุ นะครับ แล้วก็ความเก่า ที่เกิด ขึ้นโดยธรรมชาตินะครับ เนี่ยคือหลักฐานชั้นดีเลยดีนะที่ว่าผมถ่ายเก็บไว้นะก่อนที่จะล้างนะ พอย้อนกลับมาเนี่ยคือยิ่งโดนแสงเนี่ยพระกรุเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ล้างเนี่ยพอโดนแสงเนี่ยคือ ร่องรอยของ การสร้างในสมัยนั้นในยุคนั้นเนี่ยคือเราเห็นชัดมากเลยนะครับ อันเนี้ยถ้าคนที่ศึกษาแตกฉานแล้วเนี่ยเขาจะรู้เลยว่า มีร่องรอย ของการสร้างในยุคนั้นนะครับ ชัดมากนะครับชัดมากๆนะเนี่ย แล้วเดี๋ยวดูตอนนี้ผมล้างแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่ภาพให้นะครับ เนี่ย ชัดมากนะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมมองไม่รู้เรื่องเพราะว่าผมไม่มีความรู้นะตอนนั้นนะตอนที่ได้มานี่ไม่มีความรู้นะครับ ได้มาโดยที่ก็ บังเอิญนะไม่มีความรู้ด้วย เนี่ย โอ้โหพอย้อนกลับมานี่คือแบบ นี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญเลยนะครับ เนี่ยตอนนั้นผมยังไม่ได้ล้างนะ ผมก็ถ่ายเก็บไว้นะครับ นี่เป็นทรงจักรพรรดินะ บางมากนะครับองค์เนี้ยแล้วคราบกุเม็ดเล็กๆเห็นไหมครับเต็มเลย เนี่ย เนี่ยแล้วผมก็ดับแสงนะครับ แล้วก็ ให้เกิดเป็นเงานะแล้วก็ถ่าย คือพระจักรุเนี่ย แทบจะไม่หักไม่บิ่นเลยนะ นี่เป็นร่องรอยของพิมพ์เขานะครับ คมมากเลยชัดลึกมากเลยนะครับ และรายละเอียดครบไปหมดเลยผมถึงได้เห็นทุกอย่างเลย ยิ่งใช้แสงกระทบผิวเนี่ยยิ่งเห็นทุกอย่างเลย เนี่ย ทุกท่านก็ พิจารณาเอาแล้วกันนะครับ แล้วผมก็เห็นรายละเอียดทั้งหมดในองค์พระทั้งหมดเลยนะแล้วผมค่อยๆถอด มาทีละอย่างทีละอย่างนะครับว่าทำไมถึงท่านถึงต้องทำทำไมท่านถึงต้องใส่ลงไปอะไรประมาณนี้นะครับ ผมค่อยๆเห็นรายละเอียดในองค์พระทีละอย่างทีละอย่างแล้วผมค่อยๆถอดออกมานะครับ อันนี้เป็นช่วงแรกที่ผม ยังไม่ได้ล้าง สังเกตจะมีคราบไข่ เป็นคราบคล้ายๆเหมือนไข่กรุนะขาวๆ อยู่บริเวณเปลือกผิว เนี่ย แล้วผมก็ขยายดู เนื้อนะครับ ตอนนั้นนะตอนนี้ผมยังไม่ได้ล้างนะดูดิเห็นไหมหลักฐานพวกนี้สำคัญมากนะครับมันทำให้เรารู้นะว่า ลักษณะพระ เก่า ทันยุคในสมัยนั้นมีกายภาพเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะครับ พวกนี้ปฏิเสธไม่ได้นะแล้วก็ของปลอมทำไม่ได้นะครับ เขาเกิดทึกขึ้น เองโดยธรรมชาตินะ ไม่หลอกตานะครับ เนี่ย แล้วก็ตรงนี้ผมเน้นหน่อยก็คือเป็นลักษณะของ ตะไคร่ใบเสมาตะไคร่ซุ้มประตูวังตรงเนี้ย เห็นไหมครับ อันนี้เป็น ด้านหลัง หลังเรียบนะครับ phrasomdejวัดระฆังแท้หลังเรียบนะ มวลสารรายละเอียดพวกนี้สำคัญนะครับ จะต้องมีนะ หลังจากที่ผมล้างแล้วผมก็มาขยายดูอีกรอบหนึ่งนะครับ รายละเอียดพวกนี้สำคัญนะ โดยเฉพาะเศษทอง เศษนาค เศษเงินพวกเนี้ย เป็นชิ้นเลยนะครับลักษณะของชิ้นเลยนะ แล้วเหมือนกันหมดเลยนะครับเป็นชิ้นแบบ มีร่องรอยของการตะไบอะนะ เป็นลักษณะเป็นร่องนะครับ ผมขยายออกมาผมเห็นหมดทุกอย่างเลยนะฮะ แล้วมวลสารเนี่ยเยอะมากนะครับ phrasomdejวัดระฆังเนี่ยมวลสารเยอะมากๆดูทั้งวันก็ไม่เบื่อนะผมใช้คำนี้ได้เลยนะครับดูทั้งวันก็ไม่เบื่อ นะครับแตกต่างจากพวกพระปลอมหรือว่าพระที่สร้าง หลังๆมานะครับแตกต่างกันมากเลยนะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ มวลสารเขาเยอะมาก ร่องรอยต่างๆ ของ มวลสารในสมัยนั้นเนี่ยกับสมัยนี้มันแตกต่างกันนะครับ ดูฮะ แล้วการแตกลายงานเนี่ย หลายๆคนเนี่ยกลัวเกี่ยวกับพระแตกลายงานนะไม่ต้องกลัวนะครับเนี่ย การแตกลายงานของพระแท้สมัยนั้นเนี่ย เวลาที่เขาแตกเนี่ยเขาจะประสานตัวเองนะครับดูจะเป็นเส้นเลยนะเห็นไหม น้ำมันประสานที่ค้างอยู่ในร่องเนี่ยก็จะขึ้นมานะครับ ขึ้นมาแล้วก็ประสานรอยแตก โดยอัตโนมัติเลยนะ เนี่ยเห็นไหมครับพระแท้เนี่ย พระแท้แตกลายงานเนี่ย การแตกลายงานตามร่องเนี่ยก็จะประสานเองเลยนะครับอัตโนมัติเลยนะ เนี่ยดูดิเป็นเส้นขึ้นมาเลย น้ำมันต่างอิ้วเนี่ย หรือน้ำมันประสานเนื้อพระเนี่ย เขาจะวิ่งเข้าไปอุดเข้าไปประสาน ร่องรอยการแตกเองเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย พระปลอมอย่างเงี้ยทำไม่ได้นะครับ จะแตกแล้วก็แตกเลยนะครับพระปลอมอ่ะ ใช้ความร้อนอบนะเห็นไหม นี่คือลักษณะพระแตกลายงาแท้นะจะต้องถูกปิดถูกประกบอย่างนี้เป็นเส้นอย่างนี้นะครับ เนี่ย เห็นไหมขึ้นเป็น คล้ายๆเหมือน เนี่ยเป็นแคลไซต์แล้วนะครับแข็งแล้วก็ทับซ้อนกันนะคล้ายๆเหมือนน้ำแข็งเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมเงาเลย ตรงไหนที่เป็นร่องแตกเนี่ยจะต้องมีการประสานนะครับเขาจะประสานเองอัตโนมัติเลยนะ พระปลอมเนี่ยรอยร่องประสานเนี่ยจะ ไม่สามารถประสานกันได้นะครับจะแยกเลยนะ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับ พระแตกลายงายุคแรกเนี่ย ตรงไหนที่เป็นร่องแตกก็จะประสานเองอัตโนมัติเลยนะครับ เนี่ย ไม่ต้องกลัวเลยนะครับเนี่ยนี่คือลักษณะของพระแตกลายงาแท้นะ จะต้องประสานกันแบบนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ พระแท้แตกลายงาน เวลาที่เขาแตกเนี่ย เขาจะประสาน ตัวเขาเองเนี่ยเห็นไหมฮะเป็นเส้นขึ้นมาเลยน้ำมันต่างอิ้วเนี่ยเข้ามาประกบเข้าหากันแล้วก็ ซ่อมแซมตัวเองเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นเส้นอย่างนี้เลยสีน้ำตาลด้วยนะต้องเป็นสีน้ำตาลด้วยนะครับสีดำไม่ได้ นะครับลักษณะของน้ำมันต่างอิ้วน้ำมันประสานเนี่ยครับเป็นสีน้ำตาลนะครับเห็นไหมฮะ ลักษณะแบบนี้พระปลอมทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาเล็กมากนะครับแล้วก็เป็นธรรมชาติเลยนะ อันเนี้ยแล้วพอล้าง ผมล้างออกมาแล้วก็ มันจะชัดเจนมากขึ้นนะครับ เป็นทรง จักรพรรดิสุโขทัยชัดเจนนะครับไข่ปลาใหญ่นะ นี่คือพระยุคแรกบล็อกแรกของวัดระฆังนะครับ แตกต่างจาก พิมพ์ทรงที่เล่นกันปัจจุบันเลยนะครับ เดี๋ยว ผมจะพูดไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวผมจะให้ดูบล็อกที่2นะครับที่ช่างหลวงแกะถวายเพิ่มให้นะครับ ที่เรียกทรงเจดีย์นะครับหรือว่าทรงเจดีย์ใหญ่นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับบล็อกที่2นะครับของวัดระฆังนะ อันนี้เป็นทรงเจดีย์ใหญ่นะ บล็อกที่2ของวัดระฆังนะครับ เห็นไหมฮะลักษณะพระแท้เนี่ยจะมองง่ายสะอาดตาเนียนตาไปหมดนะครับ แล้ว เราจะต้องเห็นทุกอย่างเลยนะครับจะไม่ขมุกขมัวนะต้องเห็นมวลสารทุกชนิดเลยนะครับแล้วก็ชัดเจนนะครับ ถ้าขมุกขมัวมองไม่รู้เรื่องว่าอะไรเป็นอะไรเนี่ย เราผ่านเลยนะครับอย่าไปยุ่งเลยนะปล่อยผ่านไปเลยครับ เนี่ยต้องสะอาดตาและเห็นมวลสารทุกอย่างเลย ถ้าผิดแปลกไปจากนี้ก็ จะไม่ใช่นะครับ เนี่ย ผม ขยายให้นะครับ จะได้เห็น ชัดมากขึ้นนะ ผมสังเกตเนี่ยเซียนใหญ่หลายๆท่านเนี่ยเขา ไม่ค่อยชอบการขยายเนื้อพระนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าเพราะอะไรนะครับ เขามีคำถามมาว่าขยายไปทำไมขยายเพื่ออะไร นะแต่ผมว่ามันสำคัญนะครับยุคสมัยเนี้ยสำคัญมากนะครับการขยายเนื้อพระเนี่ยใช้ 10x อย่างเดียวนะไม่ได้นะครับ คุณจะไม่รู้เลยว่าธรรมชาติของเนื้อพระ ที่มี ส่วนผสมของปูนเปลือกหอยเนี่ย มีลักษณะเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับเราจะไม่สามารถรู้เลยนะถ้าเราใช้แค่ 10x นะครับแต่ถ้าเราขยายเนี่ยเราจะรู้หมดเราจะเห็นหมดเลยนะครับว่าแท้ไม่แท้ เขาก็ปฏิเสธกันนะพวกเซียนใหญ่ๆผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ จริงๆแล้วนะพระเราแท้เนี่ยเราไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะครับไม่ว่าเขาจะให้เราตรวจสอบจะให้เราทำอะไรเนี่ยเราสามารถทำได้เลยนะ ไม่มีข้อแม้เลยนะครับแต่เนี่ยเขาเซียนหลายๆท่านจะมีข้อแม้เกี่ยวกับเรื่องการขยายนะ ยกตัวอย่างเหมือนกับ คนที่โดนเป่าแอลกอฮอล์นะครับ เนี่ย ถ้าเราไม่ได้ทาน แอลกอฮอล์ทานเหล้ามาเนี่ย ต่อให้ เป่า100 ครั้งเราก็เป่าครับเพราะว่าเราบริสุทธิ์นะครับเราไม่ได้กินมานะ เนี่ย แต่เนี่ยปฏิเสธ ไม่เป่าบ้างบ่ายเบี่ยงบ้างรอนั่นรอนี่บ้าง เนี่ยเป็นลักษณะเดียวกันคือ ไม่ขยายครับ เนี่ย ถ้าท่านไหนรู้ก็ ลองเอาเหตุผลมาหักล้างกันได้นะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมเซนถึงไม่ขยายเนื้อพระ แบบนี้ออกมานะครับ มันทำให้ เข้าใจในเนื้อพระแท้มากขึ้นนะ เนี่ยแล้วเนี่ยเป็นไข่กุนะครับ นี่จะมีลักษณะอย่างเงี้ยทุกองค์ครับพระแท้จะต้องเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยจดจำไว้เลยเพื่อนๆแคปไว้ได้เลยเนี่ยลักษณะเป็นไขกุอย่างเงี้ย มันคล้ายๆเหมือนน้ำว่านน้ำยางอย่างเงี้ย แล้วจะมีเศษแดงเศษดำเศษเขียวเศษ เล็กๆเป็นอย่างเงี้ยทุกองค์เลยนะครับพระกรุนะทุกองค์เลย ไปดูได้เลยครับ สิ่งที่ผมบอกเพื่อนๆไปเนี่ยสามารถตรวจสอบได้นะไม่ใช่ว่าเลื่อนลอยนะครับเนี่ยเพื่อนๆแคปแล้วเพื่อนๆไปดูได้เลยว่าพระแท้ไม่ว่าจะเป็นกรุบางขุนพรหม กุเกตชัยโย จะต้องมีลักษณะแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้ทุกองค์เลย เนี่ย เป็นไขกุอย่างเงี้ยเหมือนกับน้ำว่านน้ำยาง แล้วก็มีคราบของ ไขนวลๆขาวๆอย่างเงี้ย แต่ผมว่าจะไปไวหน่อยนะเพราะว่า เดี๋ยวจะกินเวลานะครับ เนี่ย ลักษณะอย่างเงี้ยแคปได้เลยครับธรรมชาติ เนื้อปัจจุบันที่เขาเล่นกันเนี่ยเป็นเนื้อออกเทาๆนะบางทีก็เหลืองๆนะครับ แต่เนื้อ องค์เนี้ยที่ออกมาจากกรุ ในพระบรมมหาราชวังเนี่ยเนื้อเขาเหมือนเขาสุกเลยนะครับเหมือนเขาสุกเลยนะ เนี่ย แตกต่างจากเนื้อปัจจุบันที่เล่นๆกันนะครับ อย่างที่เราทราบกันดีแล้วครับว่าเขามี หลายเนื้อนะครับ แต่เนื้อที่เป็นต้นตำรับเนี่ยก็จะเป็นเนื้อเนี่ยสุกๆใสๆเหมือนก็สุกอย่างเงี้ย แล้วก็บางคนมันก็จะเป็นเนื้อออกน้ำตาล เทาๆเหลืองๆนะครับ น้ำตาลไหม้นะเนี่ย นี่คือธรรมชาติเลยนะครับ อันนี้เป็น ตะไคร่ใบเสมานะ เนี่ยดูเพื่อนๆดูดิเห็นไหมเนี่ย นี่คือพระแท้และปฏิเสธไม่ได้นะแล้วพระปลอมทำไม่ได้นะครับ ดูดิเพราะว่าเขาเล็กมากนะครับเล็กมากๆเลยไม่สามารถแต่งได้นะครับไม่สามารถแต่งได้นะ เนี่ยเม็ดเล็กๆก็ขึ้นมาเนี่ยที่ผุดขึ้นมาเนี่ยเล็กๆๆๆเนี่ยคล้ายเหมือนพวกเม็ดหางกระเบนเนี่ย เม็ดเล็กๆเนี่ยคือแต่งไม่ได้นะครับ จะมาใช้ปลายผู้กันจิ้มแต่งอะไรเงี้ยไม่ได้นะเพราะมันเล็กมากอันนี้ผมขยายให้นะ เนี่ย แล้วก็ผงพุทธคุณเนี่ยเขาจะอยู่ติดกับใกล้ๆกันเนี่ยเห็นไหมใกล้ๆอ่ะ ตะไคร่เสมาตะไคร่ซุ้มตุงวังพวกเนี้ยนี่คือสูตรของสมเด็จท่านเลยนะ ไม่มีนี่คือจบนะครับ เป็นเกจิอื่นสร้างเลยนะ เห็นไหม พระปลอมทำไม่ได้นะครับเราดูตรงไหนที่เป็นรอยแตกเนี่ย เขาจะประสานเองโดยอัตโนมัติเลยนะครับเราไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะเขาประสานเขาเองเลยนะครับ แล้ว ร่องรอยการแตกก็ต้องเป็นสีน้ำตาลเป็นสีของน้ำมันต่างอิ้วนะเนี่ยเห็นไหม พระปลอมนี่คือแตกเลยนะครับแตกระแหงไปเลยนะเพราะว่าเขาแต่งนะครับมันจะแตกระแหงไปเลยแล้วก็อายุพระไม่ถึงเนี่ยจะไม่สามารถเนื้อจะไม่สามารถมาประสานกันได้นะ เรายิ่งอบให้แตกเนี่ย ยิ่งยากเลยครับ มันไม่ได้เกิดจากธรรมชาตินะ แล้วเนี่ยเป็นเบญจรงค์นะครับ เป็นยุคปลายนะ เนี่ย ทำไมขยายเนี่ยไม่เห็นเลยนะครับเศษเงินเศษทองเศษนาคเศษแร่เหล็กไหลพวกนี้เต็มไปหมดเลย อ่ะและนี่ผมขยายให้เพื่อนๆดูนะ เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมครับ ชัดไหมเนี่ย พระแท้เราจะต้องเห็นแบบนี้เลยนะครับต้องเห็นเลยว่าเป็นยัง มีลักษณะอย่างไรชัดเจนแค่ไหนนะครับ เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่านี่ผมขยายให้นะครับแล้วเป็นก้อนๆเลยนะครับเศษทองในสมัยนั้นเนี่ย เขาถวายมาให้เนี่ยเป็นลักษณะของการใช้ปลายเครื่องมือแกะสลักนะ เนี่ย จะเป็นเหมือนกับเป็นรอย เป็นร่องรอยของการแกะสลักเลยแล้วก็เป็นเศษมาแล้วก็เขาเอามาถวายให้นะครับเนี่ย คุณอันนี้พระปลอมเนี่ยทำไม่ได้นะครับฝีมือมนุษย์ทำไม่ได้นะนี่คือธรรมชาตินะผมถึงได้บอกเพื่อนๆว่าผมเห็นหมดทุกอย่างนะครับ แล้วเบญจรงค์เนี่ยคือ ผมจะจับได้หมดเลยเบญจรงค์เนี่ย ถ้าคนทำพระปลอมเบญจรงค์เนี่ยทำมาเนี่ยผมจับได้ทันทีเลยเพราะว่าผมมีของแท้อยู่ในมือนะครับ ผมเห็นหมดทุกอย่างนะผมรู้นะครับเนี่ย เห็นไหม เนี่ย เนี่ย และเบญจรงค์นี่มีเศษไม้ของ ก้านธูปนะเป็นเศษก้านธูปเป็นเศษไม้อยู่นะ เห็นไหมครับ คือทองแท้ๆเลยจะมีลักษณะแบบนี้นะ แล้วของปลอมไม่มีนะของปลอมมันเพื่อนๆลองสังเกตดูว่าของปลอมไม่มีหรอกครับ ลักษณะแบบยิ่งทำไม่ได้ใหญ่เลยเนาะ เนี่ย ผมว่าเดี๋ยวผมติดเบญจรงค์ยุคปลายไว้ก่อนดีกว่านะเพราะมันจะยาวไปนะ เนี่ยผมว่าผมขอติดเบญจรงค์ไว้ก่อนดีกว่านะครับแล้วก็พายุปลายนะผมว่ามันจะเริ่มยาวแล้วนะครับเพื่อนๆโอเคนะเนี่ย เดี๋ยวลักษณะ การถอดรหัสพระแท้เนี่ยเดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายให้ฟังนะครับ เดี๋ยววันนี้คลิปนี้เอาแค่นี้ไปก่อนนะผมจะค่อยๆทยอยบอกให้นะครับแล้วให้เพื่อนๆดูเฉพาะพระแท้นะดูให้ติดตานะครับพระแท้จะละเอียดตามากมองแล้วสบายตา แล้วสีวรรณะเนี่ยจะเข้ากันนะครับลักษณะเป็นการเข้ากันของเนื้อนะเนื้อจะเข้ากันเป็นธรรมชาติไม่สะดุดตาเลยนะ เนี่ย แล้วก็ถ้าท่านใดรู้เนี่ยทำไมเซียนถึงไม่ขยายให้เราดูแบบนี้นะฮะเพราะอะไรเนี่ย ถ้ามีเหตุผลมาพอรับได้เนี่ยผมก็จะฟังนะเนี่ยโอเคนะครับ ติดไปก่อนนะยุคปลายนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ